คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Jurassic Kingdom นะฮะ เราอยู่กันใน G2Gworid หนึ่งหกแปด นะฮะ มาเกมนี้ซื้อได้ก็ซื้อไปเลยแล้วกันไม้ละ สามพัน นะท่านผู้ชมเบ็ดสี่สิบนะฮะ ผมมีงบเข้ามาที่ สามพัน พอดีนะ มาดูว่าไม้แรกเราจะรอดหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าตอนนี้ทุนผม ซื้อไปหมดแล้วนะฮะ เออมาแล้วห้าตัวนะ มาขออีกตัวเพื่อนหกตัวไปเลยได้เปล่าโอ้โหเรียบร้อย เอาดิท่านผู้ชม ซื้อสี่ตัวแถมสองตัวนะ เกมนี้ผมว่าคล้ายๆเกมอพอลโลอยู่นะ แต่ว่าเกมนี้มันตัวคูณมันจะไหลไปของมันเองนะฮะ ไม่ต้องพึ่งคอมโบนะท่านผู้ชม มาเกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกมอาแปะนะ วันนี้อาแปะมาดีมากนะท่านผู้ชม โอ้โหกำไรแบบโคตรสุดเลยนะ มาดูว่าเกมนี้จะรอดหรือเปล่านะอาแปะรอดเกมนี้ก็ต้องรอดนะ ใช่ป่ะท่านผู้ชม <laughs> โอเคเข้าไลเคนะ ได้มาที่เจ็ดร้อยหกสิบแปดนะฮะ ดอกนี้ได้อยู่นะครับ วันนี้ผมว่าจะ เล่นให้ดูแบบ ลองซื้อกับ ลองปั่นเอาเองเนี่ย เวลาเข้าฟรีเกมเนี่ย อันไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะ แต่ว่าตอนเนี้ยขอให้ได้ทุนคืนก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม แต่ผมว่ามันว่าวไปหลายดอกมากนะฮะ ตอนนี้ก็คือแบบกลัวว่าจะไม่คุ้มนะ มา ตอนนี้ทุนได้มาที่ หนึ่งพัน อยู่นะท่านผู้ชม ขาดแค่ สองพัน นะครับ ดูดิแม่งจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเกมบางเกมเวลาเข้าฟรีเกมมันได้รอบหมุนเยอะก็จริงนะ แต่ว่าโอกาสที่มันจะแตกให้นี่ยากมากนะท่านผู้ชม เออ ตอนนี้แม่งคูณเพิ่มเป็น สิบสาม แล้วนะท่านผู้ชม รอบหมุนเหลือที่ เก้า รอบนะครับ โอ้โห ดอกนี้ได้มาที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะฮะ ต่อด้วยลายเจนะ เอาดิ โอ้โห ได้มาที่ สองพันหกร้อยสามสิบหก นะ ตอนนี้ทุนคืนเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม นอกนั้นก็คือกำไรนะฮะ เอาดิ เล่นไปแบบชิวๆเลยแล้วกันนะ โอ้โห ตอนนี้นิ่งมากเลยนะท่านผู้ชม ตัวแพงไม่มีลงมาเลยนะฮะ มาสี่รอบสุดท้ายได้เบ้า ตอนนี้เพิ่มคูณเป็นยี่สิบเอ็ดแล้วนะ โอเคได้อยู่นะฮะ ห้าร้อยสี่นะ ต่อเลยเพื่อนสวย เอาอีกยังไง โอ้โห ได้มาที่เจ็ดร้อยหกสิบแปดนะฮะ แต่ก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสลุ้นไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม โอ้โห ดอกนี้แม่งได้ว่ะ พันห้าร้อยแปดสิบสี่นะท่านผู้ชม มารอบสุดท้ายครับผม ว่าจังได เออ บวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับ มาดิ ขอหน่อยเถอะเพื่อน โอ้โห เอ้ย โอเคครับผม ยี่สิบหก free spin ได้มาที่ หกพันสองร้อยหกสิบแปด นะฮะ ก็ถือว่าเราได้กำไรมาประมาณ สามพัน นะท่านผู้ชม มา ซื้อไปอีกรอบแล้วกันนะ ไม้ละ สามพัน เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย ยังไง ยังไง มาดูรอบนี้แม่งจะแถมให้กี่ตัวนะท่านผู้ชม ตอนนี้มาแล้วหกตัวนะครับ โอ้โห เรียบร้อย เจ็ดตัวครับท่านผู้ชม เป็นสิบสี่รอบนะ มา มาดูรอบนี้เราจะได้เท่าไหร่นะ แต่ก็เบ็ดเท่าเดิมนะมาลุ้นไปกันต่อเลยนะครับ ผมว่ารอบนี้น่าจะไม่คุ้มนะท่านผู้ชม แต่ถ้าไม่คุ้มก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ารอบนี้ผมเอากำไรเข้ามาเล่นนะฮะ มา บวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะฮะ มันบวกรอบหมุนเพิ่มให้ก็จริงนะท่านผู้ชม แต่ว่าแบบ โอ้โห อย่างที่เห็นเลยนะ แม่งว่าวไปหลายดอกมากนะฮะโอเคครับผมเข้าไลน์เคนะ ต่อเปล่า เออ เจต่อนะฮะ โอเค ได้มาที่หกร้อยแปดสิบนะ แต่ก็บอกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะท่านผู้ชม มาดิ สักทีเถอะ ขอแบบบึ้มบั้มหน่อยได้เปล่าโอ้โห เข้าไลน์คิวนะท่านผู้ชม ได้มาที่สี่ร้อยแปดสิบนะฮะ แต่ก็ไม่คอมโบต่อนะ ผมนี่เหลือเชื่อจริงๆเลยนะฮะ เออ ดอกนี้มาว่ะ จัดไปเพื่อน ต่อเลย โอเคครับผม ได้มาที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะ มาลุ้นไปกันต่อเลยนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทุนคืนเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมซื้อไปไม้ละ สามพัน นะฮะ เราได้แค่ สองพันแปดร้อย เองนะโอเคครับผม รอบนี้ได้มาที่ สามพันหกร้อยสี่สิบแปด นะฮะ ยี่สิบสอง พีสปิน นะฮะ มาลองเบ็ด หนึ่งร้อย ดูดิ เออ ยังได้อยู่นะ ผมว่าเกมเนี้ย เวลาเข้าฟรีเกมมันได้รอบหมุนเยอะก็จริงนะ แต่ว่ามันแบบไว้ใจไม่ค่อยได้นะท่านผู้ชมโอกาสเกลือนี่แบบมีเยอะมากนะ มาเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบไล่เบ็ดให้ดูเลยแล้วกันนะ มาติดเทอร์โบไปเลยแล้วกัน แตกไวเลิกไวนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยนะผู้ชม รอบนี้เข้าเบ็ดหนึ่งร้อยนะฮะ ปั่นเอาเองนะ มาดูว่าซื้อกับไม่ซื้ออันไหนมันจะโอเคกว่ากันนะครับ เออ เข้าไลเจนะท่านผู้ชม มาลุ้นไปกันต่อเลยนะฮะโอเค ดอกนี้ได้อยู่นะท่านผู้ชม ต่อเลยเพื่อน สวย มาครับ โอ้โห ได้มาที่ สามพันสามร้อยสิบ นะท่านผู้ชม มาตอนนี้รอบหมุนเลยที่สามรอบนะฮะ มารอบสุดท้าย เอาหนักๆหน่อยเพื่อน เอ้ย บวกเพิ่มอีกสามรอบนะท่านผู้ชม เอาดิ มา ยังมีโอกาสได้ลุ้นอีกนะฮะ มารอบสุดท้ายอย่าว่าวเพื่อนอย่าว่าว เออได้อยู่นะต่อเลย โอเคมาดูว่าได้เท่าไหร่นะท่านผู้ชมสิบสาม free spin นะฮะได้มาที่ สี่พันหกร้อยสามสิบ นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ได้ทุนไปต่ออยู่นะมายัด bet สองร้อยไปเลยครับผม เกมนี้ bet สูงสุดก็คือ bet สี่ร้อยนะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวผมจะลองเล่น bet สี่ร้อยให้ดูแล้วกันนะท่านผู้ชมปรับ bet ไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าถ้าเราเล่นแต่ bet เดียวนี้โอกาสที่มันจะแตกนี่ยากมากนะท่านผู้ชม ถ้ารู้สึกว่าเกมมันหน่วงนะ มา bet สี่ร้อยไปเลยแล้วกันผมจะเปิด auto สักสิบรอบนะ ตอนนี้ทุนผมมีประมาณ สี่พัน นะฮะน่าจะพอดีนะ บอกเลยว่าถ้ารอบนี้ไม่รอดก็คือไม่รอดนะท่านผู้ชม มาดอกนี้สวยได้อยู่นะฮะหกร้อยสี่สิบโอ้โหดอกนี้แม่งได้ว่ะ สามพันหกร้อย นะท่านผู้ชมต่ออีกโอ้โหเอาว่า เฮ้ย scatter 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 ขอหน่อยเพื่อน bet สี่ร้อยมาเบ้า เออยังมีให้ลุ้นอยู่นะท่านผู้ชมโอ้โหตอนนี้ก็คือแบบ เฮ้ย ดูดิแม่งจะมาหรือเปล่าท่านผู้ชม ยังไงยังไง ยังไงโอ้โหเรียบร้อยจัดไปดิเพื่อนโอ้โห bet สี่ร้อยแตกนอกก็ได้มาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเราลองมาลุ้นในตัว free game ดูแล้วกันนะ มาดูว่า bet สี่ร้อยแม่งจะเกลือหรือเปล่านะถ้าดอกนี้แตกนี้ผมเลิกเลยนะฮะ มาครับท่านผู้ชม bet สี่ร้อยไม่แตกก็ให้มันรู้เรื่องไปนะตอนนี้รอบหมุนเหลือที่สี่รอบนะฮะมา ขอแบบหนักๆหน่อยแล้วกันนะเพื่อนได้เปล่าเออได้อยู่นะ สามพัน นะต่อเลยเพื่อนสวยโอ้ยวายมาแบบนี้เย็ดเค เฮ้ย คิวต่อเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห พระเจ้า ได้ไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ บวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะ จบฟรีเกมนี้ผมว่าเลิกเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม มาผมว่าจะแจกคนดูสักเก้ารางวัลแล้วกัน แจกเล่นๆนะ เพราะว่าผมชอบเลขเก้ามากเลยนะท่านผู้ชม มาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมบอกกติกาเลยแล้วกันนะฮะ กติกาของผมง่ายๆนะ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยว่าชอบเกมไหนของค่าย พี จี แล้วก็บวกกำลังใจมาคนละหนึ่งกำลังใจก็พอนะฮะ แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องสำรองของผม